ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ UNBOX BOX แกะกล่องให้จะมาแกะกล่องงาน POPTOY นะครับ เป็นลายซามูไรนะฮะ ซามูไรบ๊อบนะครับ ในเรื่อง The Last Samurai ก็อันนี้รอบๆกล่อง ก็จะคล้ายๆกับกล่องที่แล้วนะครับ แต่ว่า แค่เปลี่ยนสีกล่องมีสีน้ำเงินเท่านั้นเอง เรามาลองแกะกล่องดูกันครับ ครับก็เหมือนเดิมนะครับ แกะสายคาดออกก่อน สายคาดก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็ฝาเป็นแบบครอบนะครับ เปิดฝาออกมานะครับ ก็ด้านหลังไม่มีอะไร หน้ากล่องนะครับ ด้านหน้าก็จะมีรูป ซามูไรนะครับ ในเรื่อง The Last Samurai ที่พระเอกตั้งชื่อให้ว่าบ๊อบนะครับ เป็น หน้าตาอย่างนี้ เป็นรูป Action Figure เลยนะครับ ไม่ได้เป็นรูปใน หนังนะครับ เพราะในหนังดูส่วนมากรูปดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แกะออกมาก็เจอ นี่นะครับ Action Figure 1 ชิ้นนะครับ ทำหน้าออกมาค่อนข้างสวยงาม ก็ อันนี้ เกาะตรงคอนะครับ 1 ชิ้นไว้คล้องคอนะ หมวก 1 ชิ้นนะครับ สวยงามเป็นเหล็ก ดูเหล็กแข็งๆ ก็มีเชือกนะครับ เชือกหนึ่งเส้น มือแบให้เปลี่ยนนะครับ 1 คู่ ก็มีฐานวางหมวกนะครับ 1 อัน ชั้นแรกก็มีเท่านี้นะครับ ชั้นต่อไปนะฮะ อันนี้ เป็นผมที่จะให้เปลี่ยนนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นแม่เหล็ก เดี๋ยว หนึ่งอันนะครับเดี๋ยวไว้ค่อยมาดู ก็ มีธงนะครับธงสัญลักษณ์ ของกองทัพนะครับเป็นธงที่ไว้แบบว่า แขวนอยู่ด้านหลังหนึ่งอัน สีน้ำเงิน ก็ ออกนะครับ ออกหนึ่งอันนะครับ ไม่เรียกหอกหรือเปล่าน่าจะใช่มั้งเป็นอาวุธยาวอะ ตัวใบเป็นเหล็กนะครับเป็นเหล็กแล้วก็ด้ามเป็นไม้ สวยงามมากหนึ่งอัน ฐานตั้งนะครับกระเสา หนึ่งชิ้น ดาบสั้นนะครับ เป็นเหล็กเช่นกันแล้วก็ ตรงนี้ก็พันด้ายดำมาสวยงาม ดาบยาวหนึ่งชิ้นทำมาตรฐาน เหมือนกันครับ แล้วก็มีป้าย ไม้ให้หนึ่งอัน เท่านี้นะครับหมดแล้ว ของที่ให้มานะครับก็จะมี Action Figure 1ตัว หมวก เกาะคอ1ที่วางหมวก1เชือก มือ ดาบอย่างละยาวสั้นอย่างละอันป้ายชื่อผมให้เปลี่ยน หอก ป้าย แล้วก็ฐานวางเท่านี้ครับ ดูตัว Action Figure กันนะครับตัวนี้ ทำหน้าออกมาค่อนข้างเหมือนเลยนะครับ แล้วก็ลงสีออกมาก็ ดูจากของจริง ไม่รู้ในกล้องจะเห็นชัดไหมก็จะมีรอยกะรอยอะไรนะครับชัดเจนสวยงามมาก แล้วก็อันนี้เป็นผมมวยผมนะครับอย่างที่บอกมันสามารถเปลี่ยนได้ ถ้ามองในกล้องไม่รู้เห็นไหมมันจะเห็นเป็นผมขาวๆด้วยก็คือคนนี้เขาแบบในเรื่องก็เป็นคนแก่แล้วก็จะมีผมขาวๆนี่นะครับวิธีการถอด ก็ถอดอันนี้ออกมาเปลี่ยนผมนะครับ ก็ถอดตรงผมตรงท้ายทอยด้านหลัง อันนี้หลุดมา หลุดไอ้แม่เหล็กไม่หลุดมาด้วย ก็ นี้ผมยาวที่เขาให้นะครับ ก็ใส่เข้าไปปุ๊บ เป็นแม่เหล็กมันดูดเข้าไปเลยก็จะเป็นผมยาวนะครับ ในเรื่องคนนี้เขาจะผมยาวจะปลดปล่อยผม ไม่รู้เขาให้มวยผมอะไรนี้มาทำไม อ๋อเอาไว้ใส่หมวก ก็จะหน้าตาประมาณนี้เวลาผมยาว ส่วนเกาะนะครับเกาะเหมือนตัวที่แล้วเลยแค่เปลี่ยนสีเชือกไม่มีอะไร ก็ไม่เหมือนซะทีเดียวนะพูดตามตรงก็ไม่เหมือนซะทีเดียวนะเพราะว่าตรงนี้ตัวที่แล้วมันมีสัญลักษณ์ตรงนี้ตัวนี้ก็ไม่มีฮะ ก็คล้ายๆกันละกัน แล้วก็ อาจจะแตกต่างกันตรงที่เกาะมือนะครับตอนแรกนึกว่ามันอาจจะไม่มีเกาะเหล็กมือแต่จริงๆอ่ะเกาะเหล็กมือมันอยู่ข้างในฮะแล้วก็ผ้าทับอีกทีนึง ในรูปโปรโมทจะเห็นว่ามันเป็นสีดำๆเหล็กนะฮะแต่ว่าเนี่ยถ้าลองขูดมันก็จะขึ้น มาหน่อยๆ เห็นหรือเปล่ามันก็จะขึ้นมาเป็นรอยๆเหล็กๆหน่อยนะครับ รายละเอียดส่วนเกาะขาเกาะเข่า ก็คล้ายๆตัวที่แล้วนะฮะน่าจะเป็นแบบบล็อกเดียวกัน ส่วนเกาะขาเกาะขาตัวนี้ไม่เหมือนตัวที่แล้วเลย ส่วนขาเหมือนกันนะครับเป็นผ้ากระสอบเป็นผ้าเหมือนกับรองเท้าฟางแล้วก็ตรงนี้ก็ขยับได้ ข้างหลังก็จะมีที่เสียบธง เหมือนกัน สวยงามครับตัวนี้ทำออกมาค่อนข้างสวยเลยทีเดียว ถ้าใครเก็บลายนี้ก็ควรมี ครับเราจะมาถอดเสื้อผ้ากันนะครับ ก็อันนี้ผม ยังไม่ได้เปลี่ยนนะฮะก็เป็นผมยาวไป อันดับแรกนะครับหัว นะครับ อย่างที่บอกนะครับทำออกมาลงสีออกมาค่อนข้างสวยเลยทีเดียว ก็มีทั้งรอยกระรอยไรหนวดนะครับตัวนี้หน้าไม่ค่อยแดงเหมือนตัวที่แล้วนะครับ ก็คือนักแสดงคนนี้ก็จะเป็นคนที่ผอมๆแล้วก็ดูมีอายุแล้วนะฮะก็แก่แล้ว ก็หน้าก็จะมีรอยกระรอย อะไรต่างๆนะครับคล้ำแดดนี่ก็พอเห็นเลย มีรอยจุดๆกระๆเต็มหมดเลย ปั้นหน้าค่อนข้างคล้ายเลยนะครับ ส่วนหัวนะครับอันนี้แบบผมยาว ก็ แกะผ้าคาดเอวนะครับก็เป็นสี ทรายๆนะครับจะเรียกว่าสีอะไร เนี่ยสีออกสีทรายนะครับ แล้วก็พอออกมาก็ จะเจอปมตรงข้างตัวนะครับแล้วก็แกะปม แกะไม่ยากครับ แล้วก็จะมีปมตรงนี้เราจะซ่อนเอาไว้ เหมือนตัวที่แล้วเลย ครับพอแกะปมตรงนี้ได้ก็ต้องมาแกะกระดุมด้านหลังนะฮะตรงหลังแขนสองฝั่งนะครับ แล้วก็แกะกระดุมตรงนี้หนึ่งอันเพื่อจะได้ถอดเกราะมาได้นะครับ ครับก็หลังจากที่เราแกะกระดุมแล้วนะครับ ก็จะเปิด ออกมาอย่างนี้นะครับ ก็รูดออกมาจากข้างใน ก็จะได้ตัวชุดเกราะออกมานะครับ ครับชุดเกราะออกมาตัวนี้เป็นสีดำนะครับแล้วก็เขามีการ เล่นสีขอบๆตรงนี้ถลอกๆหน่อยก็ออกมา damage สวยดี ก็ตรงนี้ก็จะมีตาสัญลักษณ์ให้นะครับนี่ คล้ายๆสีทองแดงรมดำนะฮะสวยทีเดียว เชือกเป็นสีขาวนะครับ สีขาวสีเทา สวยงามมาก ตัวนี้เหมือนชุดเกราะคล้ายๆชุดเกราะตัวที่แล้วนะฮะคือมันสามารถขยับได้3ชิ้น 2-3 ชิ้นนี้ขยับได้ไม่ได้เป็นเหล็กแป้นชิ้นเหมือนสมัยก่อนแล้วนะครับ เกาะฝั่งกระโปรงด้านหน้า3ด้านหลัง4มาตรฐานนะครับ มาต่อกัน สำหรับใครที่ซื้อมาก็ไม่ต้องแกะเหมือนผมนะฮะแกะแล้วมันประกอบยาก อันนี้แกะให้ดูแล้วนะฮะจะได้รู้ว่ารายละเอียดข้างในเป็นยังไง นี้เกาะแขนนะครับแล้วก็ดึงมัดได้เลย ไม่งั้นเวลาใส่มันใส่ยาก ไม่ต้องมานั่งแบบแกะให้เชือกตรงนี้นะแกะใส่ยาก ครับรายละเอียดขอบแขนนะครับก็จะเป็นอย่างนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นเหล็กนะครับซ่อนอยู่ข้างในผ้าอีกทีนึง คือถ้าจะให้สวยงามก็ต้องไปหาแบบพวกดินสอมาฝนตรงเหล็กหน่อยให้มันแบบดูขึ้นเงาเก่าๆมันจะได้ดูแบบทะลุผ้าออกมาอันนี้เวลาฝนแล้วมันไม่ค่อยสวย ดึงยากกลัวหัก เช่นกันนะครับซ้ายขวาอ้อเพิ่งสังเกตว่า ไอ้ตัวบ๊อบเนี่ยมันไม่มีโซ่ตรงช่วงนี้นะ มันมีไอ้เกาะแขนไอ้เหล็กข้างในอย่างเดียว มันไม่มีโซ่ไม่มีอะไรมันไม่ได้เกาะอ่อนเลยตรงนี้ข้างใน ครับมาต่อกัน จากตรงขาตรงเข่านะครับ แค่เชือกมาแล้วก็แค่เชือกตรงนี้ สองฝั่งนะครับแล้วผูกให้มันแบบดึงง่ายๆเป็นหูกระต่าย ลายตรงนี้ ครับ ทำออกมาค่อนข้างสวยนะฮะมีโซ่แล้วก็ มีเหล็ก ติดออกมา สีทรายๆนะครับน้ำตาลอ่อนตัดน้ำตาลเข้มนะครับสวยงาม ส่วนขานะครับ รองเท้านะฮะอย่างที่บอก ก็ เป็น ผ้ากระสอบนะครับมันจะทำเหมือนฟางแล้วก็ ร้อยจริงๆสวยงาม เพราะอันนี้จับขึ้นลงได้ สองฝั่งครับเช่นกันจอยไม่ได้เป็นจอยเหล็กนะครับจอยเป็นพลาสติกธรรมดา แล้วก็รูด ชุดออกมาเลย ตัวนี้เป็นเหล็กหมดเลยนะครับ กอกขาเป็นเหล็ก สวยงาม สองฝั่งเหมือนกันนะไม่มีอะไร มาที่ชุดละ อันนี้ก็เป็นกางเกงนะครับ กางเกงนะครับเป็นสีออกเทาเข้มๆนะครับแล้วก็ มีลายเป็นเหมือนใบไม้ ในนี้เห็นไหม เป็นลายใบไม้นะครับกับสีเทาเข้มๆสวยงามครับเป็นทรงซามูไร แล้วเสื้อก็เป็นสีเทาเข้มเช่นกันครับ ตัดเย็บออกมาสวยงามมาก มีซับนอกซับในนะครับ สีเทาเข้มนะครับในกล้องมันดูออกเป็นสีแบบ เป็นสีน้ำเงินแต่จริงๆเป็นสีเทาเข้มนะครับ ชิ้นสุดท้ายเป็นซับในสีขาวนะครับ ในหน้าตาอย่างนี้ ซับในสองจุดสีขาว ก็เวลาเห็นมันก็จะโผล่มาแค่คอนิดเดียวแต่เขาก็ทำรายละเอียดออกมาได้ ค่อนข้างดีทีเดียวนะฮะใส่ใจรายละเอียดมาก ตัดเย็บดี ส่วนตัวนี้เป็น body ซึ่งเลอะอีกแล้ว ทำไมชุดนี้ body เลอะบ่อยเลอะหลายจุดเลย body เป็น body เดียวกับ body ตัวที่แล้วนะฮะเนี่ยเลอะเยอะเลยขาเคยเลอะเลยก็เป็น body พลาสติกนะครับ แน่นๆ จุดขยับดีนะครับแต่เวลาใส่เกาะมันขยับไม่ค่อยได้มากเท่าไหร่ จอยก็ขยับดีนะครับ ไม่ฝืดไม่อะไร ขยับได้สุดนะครับ ไม่มีส่วนยางเลยเป็นพลาสติกหมดเลย ครับก็ ทั้งหมดก็มีเท่านี้นะครับเรามาลองนับดูมีกี่ชิ้น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ชิ้นนะครับ ต่อมาก็จะมีประมาณนี้ครับ ครับก็จบแล้วนะครับกับการรีวิวซามูไรบ๊อบนะครับจากเรื่อง The Last Samurai นะฮะ ตัวนี้ทำรายละเอียดออกมาค่อนข้างดีมากเลยทีเดียวนะฮะชุดเกราะอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็ใครที่เป็นแฟน หนังเรื่อง The Last Samurai นะฮะก็ มีตัวนี้ติดไว้สักตัวก็ดีนะครับเพราะว่าตัวนี้ก็บทค่อนข้างเด่นอยู่เหมือนกัน แล้วก็คนที่แสดงเป็นบ๊อบในเรื่องนี้ก็เสียชีวิตไปแล้วนะฮะ ก็เก็บไว้เป็นที่ระลึกสักตัวก็ดีนะครับ ตอนนี้ร้านก็เพิ่งจะ pre-order ได้ไม่นานนะฮะก็ของน่าจะยังมีอยู่นะครับ ใครที่ ชอบก็ลองหามาดูนะครับราคาไม่แพงมาก 6,000 7,000 ราคากำลังดีนะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ